โอ้ FC นะ ข่าวดีเช้าเลย เหล็กแล้วก็มีแล้ว FC นะ
เราซื้อไว้ว่าจะทำ
ตอนแรกเนี่ย
เออลวกกล้วยกินกล้วยก่อน
ตอนแรก เราคุยกันเนาะว่า เราจะเอาอะไรทำแบบใช่ไหม
เออ เออ
เราก็คุยกันเมื่อวานเราก็เลยบอกเอองั้นยืมเหล็กผมไป4 เส้นก่อน
อืม
แล้ว ค่อยเอามาคืน
อืม
แล้วทีนี้ทางผู้ใหญ่ใจดี
อ่า
นะ คนเดิม
อืมอืมดู
นะเฮียปิ้งเนาะ
เนาะ
ทางเฮียปิ้งบอกนะ ฝากมาบอก
อืม อืม
นะครับว่าเหล็กเนี่ยให้เอาของผมเนี่ยไปใช้ก่อนก็ได้เอาเท่าที่จำเป็นไปใช้ก่อน
อืม
นะฮะแล้วถ้าเหล็กมันมาก็เอาเหล็กตัวนั้นมาคืน ก็ตัวนี้เราเชื่อมไปแล้วก็เอาเชื่อมไปเลย
อืม
อะไรประมาณนี้มันจะได้งานเราจะได้ไม่ต้องสะดุดเนาะ
อืม
ดีไหม
ดี
ส่วน เหล็กอะไรแบบเนี้ยเพิ่นกำลังรวบรวมส่งมาอยู่มันน่าจะ
เราต้องเอาไปเยอะให้เหรอ
ฮะ
เราต้องเอาไปเยอะไปแค่แบบก่อน
โอเคไปแบบกัน4 เส้นก่อน
เออเอาสักหกเส้นหกเส้น
โอเคไหม เอากี่เส้น
หกหก
6บอก
เออ
ทำเมื่อวานว่า4
เอาหกสี่อาจจะไม่พอเพราะว่ามัน
เอาเหล็กอะไรบ้างพี่บ่าว
อีกสองก็ได้
ไปเอาขนขึ้นเลยเรา
อืม
เดี๋ยวพี่บ่าวขนขึ้นช่วยกันนะท่านผู้ชม
กินข้าวแล้วล่ะพี่ว่า
เอาเลย กินแล้ว
ได้อะไรวันนี้
แต่ตำหงคือเนี่ย
ค่อยทำกับข้าวไปเผื่ออยู่เด้อตอนเที่ยงน่ะ
อันนี้ นี่ไม่ได้อันเป็นซอสนี่ว่ะ
เลือกเอาชอบอันไหนเอามา
เมื่อวานค่อยก็ทำเผื่อ
เลือกเอาเลย ผู้เขียนกวีเขียนบทกลอน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณบ้านเหตุ Channel นะคะเราก็
ผู้ใช้นามว่าสุนทรภู
เอาเหล็กของเรา
่
ไปก่อนนะคะอันนี้
มาทำแบบก่อน
เหล็กของ แอดซื้อไว้นะคะว่าจะทำห้องครัว
เราต้องเอากระบะขึ้นนะ
ก็ไม่ได้ทำ
ดูเล็ก บางมากเนาะ <coughs> เด็กได้พวกพี่เองเลย
เอ
เนาะ
อข้างกว่าเลืออินมาตกกระดาตกกระบืนอันตั้งหลัง
โอ้ไม่เอาเว้ย
เอาตกกระบืนอันตั้งอยู่เลยอันเฟื่องพระเด้อันอะไรช่างกิโลแตกเด้
นะ โอ้
ไม่เข้าใจดิ
เออ
งอกกันมีตกกระบืน อันมีแต่น่ะตัวแมนแมทกระบืนนะก็มี
อันนี้เลย ผมว่าคิดแบบ
แต่บุญไปปะตะเงียนตัวนี้แล้วเอาไปตะส่วนตัวได้แล้วเนาะ6 เส้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ช่วยกันจดจำไว้เนาะ
เส้น เส้น
มันยาวเกินไปหรือเปล่าข้างหน้า
เนี่ย
ถอยคืนหรือเปล่านี้เนาะ
เดี๋ยวเส้นอีก เส้น
พอหรือยังยังเนาะ
หนึ่งพอแล้ว
ครบหรือยัง 1 2 3 4 5 6โอเค
เออ
จับคืนเตือนนี่นะจะได้มัดง่าย
เออ
นะ นะ
เอาทำแบบนี้ทำแบบก่อน แบบตีผัง ทำพัง
เราจะไปทำพังบอก ล่าสุดพี่บ่าวจะทำพังแล้วพี่น้อง
<coughs> ทีนี้ก็ พอไม่เล่นเซาดีเจเล่นดีเจนะ
เห็นเราคนเหล็กคนอะไรไปนี่แกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เออ แกคิดคือคิดถึงแล้ว ทีนี้คนดินก็อะไรมันยังไม่ใส่ใช่ไหม คนดินไม่คนเหล็กไปทางนี้อ๋อโห
เฮ้ย
จริงเอาจริงเว้ย ใครจะไปเชื่อเนาะ
ชาวบ้านเขาก็ไม่เชื่อนะว่าเราจะทำเร็วขนาดนี้
เออ เขาไม่เชื่อ
อยู่ๆก็เป็นใครมาจากไหนไม่รู้
เออ
คิดว่าจะทำบ้านให้นึกว่าจะอีกเป็นเดือนเป็นปี
เออ
อยู่มาเลย
เออ ไม่มีงอเลยผมมีงอ โอ้หาตั้งนาน อ๋อ
มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ
เอ๊ะ
มีโม้ปูนด้วยนะ
เอ๊ะ
เข้าเบียดนี่ไหม
เออไหนวะ
ค่อยแก้ทีหลังเนาะ
หมูยังไม่ได้ไป รีบไหมนะหมู
ไปทีเดียวเลย
ฮะ
ค่อยจะได้รถคันนี้ค่อยจะได้เอาไปวันนี้วันเดียว ไม่ต้องเอาไปหลายวันนะมันขับยาก
คุยได้ปะ
ได้เดี๋ยวค่อย แบ่งพื้นที่เอามีนั่งร้านด้วยนะ
อ่ะโอ้ยเวลาทำไมไม่เอาหน้าคือก่อน เอาเหล็กก่อนทำไมอ่ะ
นั่งร้านอยู่บ้านพี่อีก
เหรอ มันคนลงเหล็กอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแก้ไขกันทีหลัง
แล้วคนลงเลย ในตาไม่ได้ไม่ลงอ่ะ เอาด้านนอกก่อน
เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออนะครับ เดี๋ยวเหล็กทำแบบนี้ก็เอาเหล็กที่ใช้ก่อน ถ้ามันได้เชื่อมเนี่ยก็ใช้ต่อเลย เดี๋ยวเหล็กใหม่มาค่อยว่ากันก็ใช้นี่นะครับผมเนาะ แบบนั้นหรือเปล่า
ตามนั้นแหละ
เออนะครับผม
กี่เส้น 6เส้นเนาะ
6 เส้นนะครับผม
จดไว้นะ6 เส้น
เหล็ก 2 นิ้ว
ยืมไป6เส้น
เอายืม
จดไว้ตรงนี้
มีอะไรค่อยไปใช้ก่อนอ่ะพี่บ่าวช่วยกิน
โอเคนะครับผม เอามา ไม่ต้องช่วยหรอกกินเฉยเลย
กินเลย กินให้อิ่ม พี่บ่าว
มาแบ่งป่ะ
แม่กระจงหอ ไม่กี่เดก็จะโมกไม่กี่เด
มา เดี๋ยว
โอ้พี่น้องเอ้ย ว่าแต่ข่อยว่าจือยังบ่ได้
เออแล้ว
มองเออเลอไปหมดแล้วพี่บ่าว
รอสวัสดีครับ